สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกหม่องทุกบ่อนนะครับผม กลับมาพบมาพ้อกับเฮาคือเก่าคือเดิมครับ กับที่นี่วิถีชุมชนนะครับผม ทักทายวันหวยออกเด้อนะครับผม สวัสดีวันที่ 1 นะครับผม วันศุกร์นะครับผม ธันวาคมนะครับ พ.ศ. 2566 เป็นเดือนสุดท้ายของปี 66 นะครับเนาะ กะมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาที่ True Digital นะครับผม หรือว่า True 101 นะครับ พอดีผมมารถไฟฟ้านะครับ มาจากสะพานตากสิน แล้วก็มาลงที่สยาม แล้วก็ต่อมาที่ปุณณวิถีนะครับผม อ่ะ ตอนนี้ผมก็ได้ย่างมาถึงทางเข้าของ True Digital นะครับผม นี่เพิ่นสิประดับประดาด้วย ประดับประดาได้แสงสีเสียงนะครับ ไปแสงสีอย่างสวยงามนะครับผม โอ้ย เว้าผิดเว้าถูกขออภัยเด้อครับเด้อ เดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งข้างในนะครับผม ความสวยงามนะครับผม เพิ่นได้ใกล้คริสต์มาสเนาะ เพิ่นได้ตกแต่งไฟนะครับผม เดี๋ยวสิพาย่างเข้าไปเบิ่งด้านในนะครับ ว่ามันมีความสวยงามขนาดใดนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวย่างไปเบิ่งด้านในกันครับ ว่ามันสิมีความสวยงามขนาดใดนะครับเนาะ เพิ่นได้ตกแต่งไว้สวยงามบ่นะครับ อันนี้ Merry Christmas นะครับผม Merry Christmas เดี๋ยวเฮาย่างเข้าไปอีกนะครับผม เดี๋ยวผมสิพาไปชมทางพุ้นนะครับ เข้าไปเรื่อยๆนะครับผม โอเคครับ ท่านใดที่เบิ่งคลิปของที่นี่วิถีชุมชนก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง และก็กดติดตามนำเด้อครับเด้อ บ่ว่าสิเป็นทางเพจและทางช่อง YouTube นะครับผม เนี่ย เขาอ่านว่าหยังน้อเนี่ย เดี๋ยว นี่นะครับผม True Digital นะครับผม เป็นห้าง เขาอ่านว่าจั่งใดเนี่ย เดี๋ยว The Park of อิหยังเนี่ย The Park of the อิหยังวะ <laughs> โอ้ย อ่านบ่ออกเลยพี่น้องเลย 2004 นะครับผม เนี่ยนะครับ เป็นประดับด้วยไฟนะครับผม เมื่อกี้เขาเดินมาจากทางพุ้นนะครับ เขาลงจากปุณณวิถีแล้วเขาก็ย่างมานะครับผม โอเค เดี๋ยวเราสิพาย่างเข้าไปเบิ่งรอบๆนะครับผม นี่เพิ่นได้ ทางด้านหน้าเพิ่นได้ตกแต่งด้วยต้นคริสต์มาสนะครับผม โอ้ย บนตึกก็มีสวนสาธารณะนะครับผม เดี๋ยวเราสิพาย่างขึ้นไปเบิ่งนะครับ พู้นขึ้นไปเบิ่งอยู่สวนพุ้น ว่ามันสิมีความสวยงามขนาดไหนนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราย่างไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยครับผม นี่ เดี๋ยว นี่เป็นต้นคริสต์มาสไว้ให้ถ่ายรูปนะครับผม ถ่ายรูป ตัวนี้ก็เป็นจุดเซลฟี่อีกจุดหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวเราสิพาเดินเข้าไปเบิ่งใน โอ้ มื้อนี้ลมเย็นครับพี่น้องครับ ลมเย็นดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวสิพาเดินเข้าไปเบิ่งข้างในอีกว่ามีหยังแหน่ ทางนี้สิเป็นสวนสาธารณะเด้อพี่น้อง เพิ่นได้ยกสวนมาไว้อยู่เทิงตึก เนี่ย ร่มรื่นนะครับ เป็นห้างแล้วก็เป็นที่พัก น่าจะเป็นที่พักนะ เป็นที่ทำงานด้วยนะครับผม อันนี้จะมีม้านั่งให้เราด้วยนะครับ นี่ มีม้านั่งให้ นั่งใต้ฮ่มไม้ครับ ไป เราเดินต่อ เดินต่อ เดี๋ยวเราจะพาเดินไป ก็จะเป็นสวนสาธารณะให้เรานั่งพักผ่อนนะครับ อยู่ร้านคอฟฟี่ โอ้ สวยงามแฮง เดี๋ยว โอ้ ทางด้านพุ้นวัดอีหยังเนาะ อันนี้ร้านกาแฟครับ เดี๋ยวเราสิย่างไปตรงสะพานกัน พาพี่พาน้องย่างอ้อมๆ เบิ่งในทรูนะครับผม มื้อนี้มีโอกาส แล้วก็มีภารกิจมาเอาผ้ามาส่ง เอาผ้ามาขายอยู่ที่ทรูเนาะ ก็เลยถ่ายให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งนะครับผม นานๆ จะได้มาทีนะครับ หมู่บ้านกำลังทำความสะอาด โอเคครับ เราเดินต่อนะครับ เดี๋ยวเราจะไปพาไปชมอีกด้านหนึ่งนะครับผม โอ้ ด้านทางสวนสาธารณะนะครับ ให้มีต้นไม้หลายๆ งามเลยครับ ทรูนี่ ร่มรื่นดีขนาดนะครับผม เดี๋ยวเราจะเดินมาดูชมดูโซนนี้นะครับ มีอะไรบ้าง เดี๋ยว ต้นนี้อีหยังนี่ โอ้ย มีแต่ภาษาอังกฤษอ่านบ่ออกเลยพี่น้องเอ้ย เข้ามานี่ก็สิเป็นสวนสาธารณะครับนี่ โอ้ เย็น เย็นดีมากเลย เขาบ่ให้เข้าบ่นะ เขาปิดไว้บ่ <laughs> บนตึกก็มีสวนสาธารณะพี่น้องเอ้ยนะครับ บรรยากาศดีดี เดี๋ยวเฮาสิเข้าไปทางด้านนี้ ว่ามันมีอิหยังข้างใน มีอิหยังให้เฮาได้เบิ่งอีกแหน่นะครับ อุ้ย ปุ๊บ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  เข้ามานี่นะครับผม มันจะเป็นอะไรนี่ มันซิกแซก โอ้ย ถ้าเฮาสิขึ้นทางพุ้น เฮาต้องเข้าในตึกนี้แล้วขึ้นนะครับผม แต่ว่าเฮาคือสิบ่เข้าไปนะครับผม โอ้โห โอ้ย ได้เวลากลับพี่น้องครับ เบิดเวลา ได้เวลากลับนะครับผม เดี๋ยวเฮาก็ต้องกลับไปที่ทำงานของเฮาอีกนะครับ เพราะว่ามื้อนี้เฮาบ่ได้หยุดงานนะครับผม แค่เฮามีภารกิจเอาผ้ามาส่งที่ทรูนะครับ ไว้ถ้าขายนะครับ โอเค เดี๋ยวเฮาพากลับทางเก่า ชุบ เดินลงมาครับผม ทางที่เฮาขึ้นมามื้อนึงครับ สวยงามมากนะครับผม <laughs> โอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้คงสิพอเพียงส่ำนี้นะครับผมไว้พบพ้อกันคลิปใหม่คลิปหน้านะครับผม ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามและการรับชมนะครับผมขอทุกท่านจงโชคดีครับผม ขอบคุณครับ